I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า แปด ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลยครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขายดีเกม RoV มี ไอ ดี ได้จำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดี โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ฮายาเตะนะครับผมฮายาเตะที่ทุกคนรู้นะครับว่าฮายาเตะเนี่ยมันแพ้ตัว ซี ซี แพ้ตัว stun แพ้ตัว knock up มากๆนะครับผมแล้วเกมนี้เราเจอกับตัว ซี ซี เนี่ยถึง ห้า ตัวเลยนะครับผมนาคอสเทลอเลเตอร์โอเมนแล้วก็เซเนียลนะครับผมเป็นตัวที่สามารถขัด ulti ฮายาเตะเราได้หมดเลย ปกติแล้วถ้าเกิดเราเจอฮีโร่พวกนี้เราจะเอา spell Purify มานะครับแต่ว่าผมก็ยังคงได้เป็น flicker อยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อกรกับฮีโร่พวกนี้นะครับผมจังหวะการลำนะครับผมเราควรจะลำจังหวะไหนนะครับผมโอเคมาถึงเนี่ยเราจะเป็นการอัพ skill หนึ่งมาก่อนอยู่แล้วเนาะฮายาเตะยังไงก็ต้องอัพ skill หนึ่งมาก่อนนะครับอุ้ยแก๊กดึงมาโคตรสวยเลยนะครับผมแต่ว่าฆ่าไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามี flicker อย่างนี้คือเขาก็จะไม่มี flicker นะครับผม flicker เขาก็จะ cooldown สองนาทีนะครับผมช็อตนี้เราน่าจะเล่นแบบเล่นสุดไม่ได้นะครับผมเนี่ยก็แค่ยืนช่วยเพื่อนนะครับผมเรายังมี skill สองกระโดดหนีอยู่นะครับถ้าเกิดมันฉุกละหุกจริงๆหรือมันคับขันจริงๆอ่ะเราก็ใช้ skill สองกระโดดหนีได้นะครับโอเคช็อตนี้เราน่าจะต้องปล่อยเพื่อนตายแล้วนะครับผมเพราะว่าไม่มีใครเดินมาเลยนะครับแล้วฝั่งนู้นเนี่ยเป็นนาคอสนะครับนาคอสสามารถเล่นได้ตั้งแต่เวลสองเลยนะครับผมผมจะโดดไปใส่ไอ้ mage มาซะหน่อยนะครับผมไม่ใช่ดิใส่ carry มาซะหน่อยนะครับผมแต่เจอกับอเลเตอร์พอดีนะครับถอยออกก่อนนะครับผมต้องเจอกับเทลเนี่ยถ้าเจลเขากด skill หนึ่งเนี่ยเราพยายามอย่าเพิ่งไปสู้นะครับตอนที่เทลมันเปิด skill หนึ่งเนี่ยเราสู้ไม่ได้นะครับผมมันมันยิงแรงมากๆนะครับผม ผมคิดว่าเขาน่าจะเอามังกรเล็กกันอยู่นะครับผมแต่ว่าสองตัวนี้ไม่ค่อยอันตรายนะครับถ้าเกิดเขายังไม่เวลสี่นะครับผมเพราะว่าอเลเตอร์เนี่ยมี skill stun แค่ skill เดียวนะครับผมส่วนเทลเนี่ยมี ulti stun ได้แล้วก็อเลเตอร์มี ulti ที่จับได้นะครับต้องระวังมากๆนะครับสองตัวนี้นะครับผม ช็อตนี้เพื่อนเราบีบเข้าไปนะครับแพนด้ากระโดดเข้าไปสวยเลยนะครับผมเทลโดนดึงนะครับผมโอ้โห ช็อตนี้ผมก็กด skill หนึ่งลูดไปนะครับเพื่อนเราเล่นค่อนข้างสวยเลยนะครับช็อตนี้ผมก็แค่ไปเติม damage นิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าเพื่อนเล่นไม่ดีนะครับช็อตเมื่อกี้นี้นะแพนด้าเข้าไปล้วงหลังเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยเวลก็ไม่สี่นะครับผมแล้วก็เลือดน้อยด้วยนะครับแพนด้ามาปิดจังหวะได้ดีมากๆนะครับผมแต่ผมจะทำการดัน creep เข้าไปนะครับตอนนี้เทลมันเกิดแล้วนะครับเทลเนี่ยเกิดมานะต้องวิ่งบนแน่นอนนะครับผมจะพยายามค้ำป้อมเพื่อจะลำเขานะครับเพราะว่าเขาเวลไม่สี่นะครับนี่เขามาจริงด้วยนะครับผมเราลูดเสร็จแล้วเราลำเลยนะครับผมปุ๊บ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 เรียบร้อยนะครับผมก็ solo queue ไปนะช็อตนี้แก๊กดึงไม่โดนนะครับก็เท่ากับว่าเรา solo queue นะที่ผมเมื่อกี้นี้ที่ผมกล้าลำเนี่ยคือเทลอ่ะยังไม่เวลสี่เทลไม่มี skill อะไรหยุดเราได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเทลเวลสี่ในช็อตเมื่อกี้นี้ ลำก็ฆ่าเขาไม่ได้นะครับผมแล้วก็มีโอกาสโดนสวนตายได้ด้วยนะครับผมก็ต้องคิดดีๆนะครับก่อนที่เราจะลำนะครับเขาน่าจะโดดใส่เรานะผมจะกระโดดออกก่อนนะครับผมช็อตนี้ต้อง warp กลับบ้านก่อนนะครับผม warp ลึกหน่อยนะ ถ้าเจอกับเทลตอนที่เขามี ulti เนี่ยเราพยายามซื้อ skill ก่อนนะครับเนี่ยเราพยายามไปเล่นให้เขาใช้ ulti ก่อนแต่เหมือนเขาจะไม่เล่นนะแต่ผมจะลำสดนะครับผมลองดู โอเคเขา flicker ออกแล้วเขาเสีย ulti ด้วยนะครับผมผมถอยก่อนนะครับจริงๆอ่ะคือผมสวนได้นะช็อตเมื่อกี้นี้เรามี skill หนึ่งนะเราสู้ได้แต่ว่าเราต้องระวังนาคอสด้วยนะครับผมนี่ไงนาคอสมาแล้วนะครับผมหืม ถ้าเกิดผมเล่นสุดผมน่าจะตายนะช็อตเมื่อกี้เนี่ย เพื่อนเรามาแล้วเพื่อนรอ creep มาหน่อยโอเคสวย เอามังกรเล็กปะเอามังกรเล็กก่อนก็ได้นะ เฮ้ยแต่เหมือนแก๊กจะดึงเทลได้นะครับผมช็อตนี้ก็น่าจะไม่รอดนะครับพี่เทลพี่เทลนี่ก็เหงือกแห้งไป โดนนวดจัดเลยนะครับจริงช็อตนี้ต้องไปตีบ้านนะครับผมแต่ว่า <laughs> ผมไม่ผมคิดอะไรอยู่ไม่รู้นะมาตีมังกรเฉยเลยนะครับผมมันมันเพลินไปหน่อยนะอยากได้เงินนะครับผมจริงๆไปตีบ้านก็ได้นะช็อตเมื่อกี้นี้นะ โอเค ตีป้อมบนเราใช้คนในการตีป้อมบนเยอะเกินไปนะครับจริงๆอ่ะต้อง mage ต้องลงไปกันกลางแล้วนะครับผมลิงอ่ะเขาจะได้เดินลงไปกัน creep ล่างนะครับไปเจอเลเตอร์ด้วยนะทุกคน เขายังไม่จับด้วยนะครับเลเตอร์นะต้องระวังนิดนึงนะครับแพนด้า ulti ไปแล้วนะครับอย่างนี้คือแพนด้าเขาน่าจะไม่เล่นแล้วเพราะว่าเขา ulti ไปแล้วนะครับผมเห็นปะเขาเดินออกเลยนะครับเพราะว่าเขาใช้ ulti ไปแล้วนะครับผมอันนี้เราก็ต้องอ่านใจเพื่อนด้วยนะครับเราไม่ได้กดมากับทีมนะครับเราก็กดมาแบบโซโล่นะครับผมเราต้องอ่านใจทีมนะครับแพนด้า ulti แล้วแสดงว่าเขาไม่มีอะไรที่จะ สู้แล้วนะครับผมช็อตนี้โอ้โหเพื่อนเราดึงได้ด้วยก็ไม่น่าจะรอดนะครับผม ดึงได้ก็ จี จี นะดึงดึงแล้วดูดนี่คือเรียบร้อยนะครับผม เราน่าจะได้ป้อมบนนะครับ ตีเลย มีคนเดินมากันนะครับ นั่นก็คือเทลนะครับผม เทลมันน่ารำคาญตรงมันมี ulti นะครับ เราต้องซื้อ ulti อย่างที่ผมบอกนะ หรือไม่เราก็ใช้ช็อตลำทีปืน เอาดึงโดนนะเนี่ย เดี๋ยว flicker นะครับผม ถ้าไม่ flicker ก็ไม่รอดนะครับ ช็อตนี้ ป้อมบนอีกหน่อยเดียวนะครับ เราพังป้อมบนก่อนก็ได้นะครับผม เซเนียลน่าจะโดดใส่ผมนะ เราลูดใส่ ตี ตีมีโอเมนมานะครับ จริงๆอะคือผมลำตายนะ แต่ว่า เฮ้ย แต่ตรงนี้เล่น โอ้โห เล่นไม่ได้ด้วย ไม่ได้ ไม่ได้ทุกคน แต่เขาเสีย skill ไปเยอะแล้วนะ ไม่ถึงว่ะทุกคน โอ้โห ลำอะไรวะเนี่ย เอาตายอยู่นะเทล มาดิ มา มา เคสวย คือลำไม่ถึงเทลด้วยนะครับผม เมื่อกี้นี้ แล้ว flick ลงมานี่ก็แบบไม่ค่อยได้ damage เลยช็อตเมื่อกี้นี้แบบจ่าย skill ไม่ค่อยดีนะครับผม ผมระวังเยอะไปหน่อยนะ โอเค เราน่าจะต้องเลือกเอา object สักหนึ่ง object นะครับผมตอนนี้นะ หรือไม่ก็เดี๋ยวผมจะไปดันล่างให้เพื่อนก็ได้นะครับผม แต่ว่าเหมือนลิงจะไปว่ะทุกคน อืม จริงๆคือผมเล่นป้อมล่างได้นะ เพราะว่าป้อมมันโอเคลิงน่าจะเข้าไปทุบเลยนะครับผม เราก็ฟาร์มไปนะครับ ป้อมบนเดี๋ยวให้แพนด้ากันไปก็ได้นะครับผม ในป่านี่อยากเข้าอยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะโดนโอเมนดักนะครับ เห็นว่าเนี่ยเขาเพิ่งเดินออกจากป่ามา โอเมนเนี่ยน่าจะดักอยู่ในป่าเรานะครับผม นาคอสมานี่ปะไม่มีนะครับเปิดแต่ว่าเหมือนนาคอสจะเล่นอยู่ตรง L ซ้ายนะตอนแรกนะครับ ดักคนเดินมาก็ได้นะครับ เฮ้ยผมหลุดพุ่ม โอเคไม่คือยังไม่มีคนเห็นนะครับผม ไม่มีนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโชว์ตัวนะครับ เพื่อแบบนี่ไง โชว์ตัวปุ๊บก็ล่อซื้อเลยครับผมแล้วก็ลำสดไปเลย โอเค มาดิเซเนียลลงมา ช็อตนี้ที่ผมกล้าลำเลยเนี่ย เพราะว่าอ่าโอเมนเนี่ยโดนดูดนะครับ โดนแก๊กดูดนะ เขาไม่มี skill ที่จะขัดลำเราได้นะครับ ผมก็เลยแบบกล้าลำเลยนะครับผม เพื่อนเราตายอยู่ข้างบนนะ เพื่อนเราทำ space นะครับผมถือว่าช็อตนี้เราจะได้ป้อมล่างนะครับผม เพราะว่าเขาใช้คนในการฆ่าลิงเยอะเกินไปนะ เขาใช้ถึงสามคนเลยนะครับผม ป้อมนี้ก็ไม่น่ารอดนะครับ เฮ้ย เพื่อนเราดึงได้ว่ะทุกคน แต่ผมแบบปาดาวไม่ค่อยดีนะครับ เขาเหมือนว่าเขาจะกดล้างด้วยนะเมื่อกี้นี้นะ เป็นเป็นเป็นตัวทองทองหน่อยนะครับผม เรารับ wave ล่างสักหนึ่ง wave นะครับ ตรงกลางมี fight นะครับผม เราโดดไปเล่นได้นะ เซเนียลนะ เคสวย เซเนียลตายนะครับ เหลือโอเมนนะครับผม จริงๆช็อตเมื่อกี้นี้ลำได้นะ โอเค แต่ไม่เป็นไร เราลำช็อตนี้ก็ได้นะครับ เราได้ค่าเหมือนกันนะครับ ผมยังไม่ชัวร์ว่าเทลเนี่ยจ่าย ulti ไปหรือยังไง เมื่อกี้เนี่ยผมเลยไม่ได้ลำนะครับ ผมยังกลัว ulti เทลอยู่ก็เลยไม่ได้ลำนะครับผม แต่ว่ามาลำข้างนอกก็ถือว่าได้เหมือนกัน เราได้นาคอสด้วยนะครับผม โอเค เมื่อกี้นี้ถ้าเกิดตัดสินใจแบบวัดดวงไปแล้วโดน ulti นี่โอกาสตายก็ค่อนข้างสูงนะครับ ทั้ง ulti เทลทั้ง ulti อเลเตอร์เลยผมไม่ได้เห็นนะว่าเขาจับไปหรือยังผมก็เลยยังไม่เล่นนะครับผม การที่เราเจอตัว ซี ซี เยอะๆเนี่ยเราต้องแบบคิดรอบคอบนิดนึงนะ มันจะไม่ค่อยได้ลำช็อตสวยๆหรอกทุกคน ถ้าเกิดได้ลำช็อตสวยๆจริงเนี่ยก็คือช็อตนั้นก็คือฟลุกนะครับผม เฮ้ย โอเค ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เกมทรงๆนะครับแพนด้ากำลังเอา dark ให้เพื่อนอยู่นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดมาเอาตรงมังกรเนี่ยผมช่วยตีได้อยู่นะ แต่ว่าผมก็ไม่อยากตีมังกรคนเดียวเหมือนกันนะครับผม เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะโดนนาคอสมาล้านหรือเปล่านะ เพื่อนเราดักอยู่นะครับ เราก็ต้องโผล่ให้เพื่อนนะครับผม ถ้าเกิดดักกันหมดเนี่ยคือฝั่งนู้นน่ะจะไม่โผล่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาก็จะระวังเหมือนกันนะครับผม นาคอสโผล่บนนะ ถ้านาคอสโผล่บนอย่างเงี้ยคือผมเอามังกรได้นะครับผมอเลสเตอร์โอเมนโผล่บนนะครับ นาคอสโดนลิงฆ่าไปแล้วนะครับผม เท่ากับว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดเขามีคนจริงๆเนี่ยเขาจะมีแค่สองคนนะครับผม เพราะฉะนั้นเราตีได้นะมังกร ลูดไปเลยนะครับผม ลูด skill หนึ่งไปเลย โอเค สวยครับ หน้าที่ในการเอา object เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของ carry อยู่แล้วนะครับผม แต่แค่มันจะพลาดตรงที่ถ้าเกิดโดนลาดเนี่ยมันจะไม่มี punish เหมือนป่านะครับผม ถ้าเกิดเราได้ดาบคีใหญ่มานี่ damage เราจะแรงมากเลยนะ แต่ตอนนี้เราต้องหาตังก่อนนะครับผม เล่นฮายาเตะเป็นตัวหนึ่งที่หาตังง่ายมากๆ ก็โอ้โหแก๊กฟิกดึงนะครับผม ถ้าดึงโดนนี่มีฮานะช็อตเมื่อกี้นี้ ผมบอกเลย เอายังไงช็อตนี้ โอ้โหดึงโดนเลเตอร์ด้วยนะครับผม ลำได้นะช็อตเนี้ย ลำสุดเลยโอ้โหโอ้โห damage อะไรวะเนี่ย โอเมนน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม ไอ้เอ้ยยังมีนาคอส ผมก็นึกว่าโอเมนตัวสุดท้ายแล้วนะเนี่ย คือ quad kill นะทุกคน ถ้าเกิดได้นาคอสเมื่อกี้นี้ก็ mega kill อะ แต่ผมคิดว่าช็อตนี้ก็น่าจะจบเกมแล้วนะ โหเมื่อกี้นี้ลำโคตรสวยเลยวะ <laughs> คือแบบแก๊กมันดูดได้สองไง เออ แล้วผมลำเลยนะครับผมแบบวัดใจลำไปเลยนะช็อตเมื่อกี้เนี่ย เพราะว่าคิดว่าแบบ เขาน่าจะจ่าย skill สำคัญไปหมดแล้วนะครับ เราน่าจะลำได้นะครับผมก็เลยลำ นะครับผม โอเคก็ จี จี นะครับผมเกมนี้ก็ถือว่าได้ลำเฟี้ยวเฟี้ยวช็อตสุดท้ายอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะเจอตัว ซี ซี เยอะๆก็ตามนะครับ ทำ damage ไปทั้งหมด สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอ้โห ค่อนข้างที่จะเยอะนะ เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม โอเค ก็เป็นไงกันบ้างนะครับผม วิธีการเจอตัวกับตัว ซี ซี เยอะๆเล่นฮายาเตะเนี่ย เราควรจะลำจังหวะไหนนะครับ อ่าน skill ยังไงนะครับ อันนี้คือผมก็อธิบายไปแล้วนะ วิธีการจำ skill อ่าน skill ฝั่งตรงข้ามนะครับ ว่าเขาใช้ skill ไหนไปบ้างแล้วนะครับผมเราก็ค่อยลำนะ อย่างช็อตสุดท้ายที่ผมลำได้เนี่ย เพราะว่า แก๊กดึงสองนะครับ ดึงอเลสเตอร์กับดึงโอเมนไว้นะครับผมเท่ากับว่าเขาจะมี ulti แค่เทล แล้วผมคิดว่าเทลเนี่ยน่าจะจ่าย ulti ไปแล้ว คือผมมองไม่ทันนะ ผมก็เลยวัดใจลำนะครับ แล้วก็ไม่โดนเทลขัดด้วยนะครับผมเทลน่าจะจ่าย ulti ไปแล้วอย่างที่ผมคิดนะครับ แต่ว่านาคอสเนี่ยมันกระโดดเข้ามาตอนไหนไม่รู้แต่ผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยช็อตเนี่ยฝั่งว่ามี ห้า คน ผมก็คิดว่านาคอสเนี่ยมันโดนผมลำตายไปแล้วนะครับ มันก็เหลือแค่โอเมนนะ แต่แบบผมก็เลยไม่ได้ระวังตัวนะครับผมแล้วนาคอสมันก็เข้ามาจวกผมเมื่อกี้ที่ผมก็เลยอด mega kill เลยนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็ยังมีช็อตสวยๆให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ก็สำหรับคลิปฮายาเตะคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ